น้ำตกหมูค่ะคุณผู้ชม นี่น้ำตกหมูร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดแท้ค่ะร้อยเอ็ดแท้พี่สะใภ้อีกแล้ว อยากกินอะไรก็มาหาพี่สะใภ้ค่ะคุณผู้ชม พี่สะใภ้เป็นคนร้อยเอ็ด เนี่ยค่ะ น้ำตกหมูน้ำตก นี่เลย ตัวจริงเสียงจริง <laughs> ลงคลิปไปบ่อยๆที่บอกว่าพี่สะใภ้จัดให้จัดให้นี่แหละค่ะ ของแท้ค่ะคุณผู้ชมของแท้ร้อยเอ็ด
แท้ของแท้
ของแท้ พอแล้วไม่ต้องสุกมากนี่ โอเค ตามเราตามติด ตามติดตามติด มีหลายอย่างค่ะผู้ชมเนี่ยค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนี่ค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย เห็นไหมเห็นไหมของนี่ น่ากินทั้งนั้นเลย นี่พริกป่นก็ทำเองค่ะทำเองหมดเลยค่ะคุณผู้ชมข้าวคั่วก็ทำเอง พริกก็ปลูกเอง ปลาร้าก็ทำเองค่ะ สุโขทัยอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ถั่วลิสงคั่วก็ทำเองค่ะ นี่มาแล้วมาแล้ว เริ่มแล้ว น้ำปลา น้ำปลามาแล้ว ต่อไปก็ เขาเรียกอะไรนะ บ้านเราหอมหัวใหญ่อะสุโขทัยเรียกหอมหัวใหญ่อะ ที่อื่นเรียกอะไรนะ หอมอินเดียเหรอ มีมะกอกด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ย
อันนี้หอมแขกไม่ใช่เหรอ
หอมแขก หอมอินเดีย หอมแขกอะไรประมาณนี้แหละ นี่แหละหอมอันเนี้ยมันจะทำให้หวาน ทำให้หวานค่ะคุณผู้ชม ทำให้รสชาติออกหวานหวาน แค่ได้ยินเสียงหั่นก็โอเคแล้วค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ แซ่บแน่นอน
ใส่น้ำตาลไหม
ปรุงไปโลดน้ำตาลด้วย นี่เราเข้าไปลงไปแล้ว ข้าวคั่วนัวๆทำเองนะคะคุณผู้ชมเนี่ยทำเองค่ะทำเอง
พอไหมเนี่ย
พอพออ๋อพอแล้วพอแล้วไม่ต้อง <laughs> พริกไม่ต้องเพิ่ม <laughs> คนกินไม่เผ็ด
เน้นพริกอะ
<laughs> ไม่เน้นพริก ไม่เน้นพริก โอ้ยหน้าตาเดี๋ยวขอ เคลงเคลงหน่อย เคลเคลหน่อย ใส่ไปเลย อันนี้ สาระแหน่ เอ้ยไม่ใช่สาระแหน่ นี่ใส่ไปเลย
สาระแหน่นั่นแหละ
อันนี้จริงเขาเรียกสาระแหน่เหรอพี่ หัวเราะ
สาระแหน่แต่ว่า
<laughs> พี่สะใภ้หัวเราะ
<laughs>
สาระแหน่ สาระแหน่ ต้องออกเสียงงี้ คุเลงคุเลงคุเลง น้ำปลาร้านิดนึง
ใส่ไปยัง
ยัง น้ำปลาร้านิดนึง
พอ
ขอข้าวคั่วอีกนิดนึง <laughs> ตามใจน้องหน่อย นี่ข้าวคั่วแบบนี้หอมๆชอบมาก ชอบมาก โชว์หน่อยโชว์หน่อยคุเล่คุเล่คุเล่นี่เลยค่ะคุณผู้ชม เอียงเอียงหากล้อง
อ่ะชิม
ต้องชิมแล้ว
ไหนยัง
พอแล้วพอแล้ว อร่อยมาก
โอเค
ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว อร่อยอร่อยอร่อย โอเคใส่ถุงเลยโอเคค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แซ่บมากแซ่บมากแซ่บมาก น้ำตกอาหารอีสานร้อยเอ็ดของแท้นี่ค่ะกุเลกุเลละใส่ถุง